เก่งขนาดเนาะมึงเนาะตีสองมือซ้อนเนาะ
ไล่ลำสวยงาม นี่คือน้องอัญมณีคนสวย ยิ้มใส่แดดนะลูกยิ้มใส่แดดเนี่ย นี่เสน่ห์ของมวยหญิงครับ
อนุญาตอาจารย์บรรยงนะ มีโอกาสนะไล่ลำบนเวทีนี้ก็คืออัญมณี นี่ก็คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่อ่อนช้อยเปรียบเสมือนวิหกน้อยเหินเวียหาเคล้าเสียงปีเสียงกลองลำมานาแต่กายาแข็งแกร่งดุจโลกันมา อัญมณีกับ เอ็นธิดานะทีมงานของสตหมูกับท่านพ่อบรรยงสัตว์ยกจบลงอย่างไรพิเศษเบอร์ แดง อัญมณี บิวว่า ผิดสกัดไว้ อัญมณีสืบมา วางด้วยแข้งถีบสกัดของน้องบิว เป็นมวยที่สวยด้วยกันทั้งคู่ บุกกาดมวยแม่น่ารักฮะเป็นนางแบบได้เลย ถีบสกัดแล้ววางแข้งเข้ามาล็อกลัดดานมาติดเชือกกรรมการแยกออกมา สู้กันในกลางเวที วันที่25 26 ธันวาก็อย่าลืมไปเด้อแถวอำเภอพิบูลรักษ์จัดมวย2 คืนให้ท่านได้ชมเลย มา ดูบิวกับอัญมณีซัดกันอีกครั้งนะ สืบเข้ามา หยิบสกัดของบิววางด้วยแข้ง ของอัญมณี มาบิวลอโต้จังหวะเหมือนกันเทียนล่างวางด้วยแข้งสูงยังติดการของบิว อัญมณีเย็บ สืบเท้าเข้าหาวางด้วยแข้งของบิว ลูกนี้กรรมการสวนทางไว้ก่อนเอาสับแล้วชกเลย มาสืบเบียดเข้าหาอัญมณีบิว
โลโล
สวยด้วยกันทั้งคู่นะ
เคยกินแต่เหล้าขาวกินเบียร์ว่ะ
คู่ต่อไปฮะอย่าลืมนะ มาวางแข้งสวนโตขึ้น ผมช่วยพอบรรยงให้ท่านได้ดื่มน้ำ บนเวทีเลยท่านพอฮะผมช่วยถอยออกให้ท่านอาจารย์นะ
บอกกรรมการไปนั่งทีนี่ ย่างมาอย่างทั้งพี่
ท่านยงยุทธนี่ต้องยอมรับว่าโปรโมเตอร์ ถือว่าเป็นผู้เดินนวม เช็คนักมวยฮะ ก็ หมดยกอันสองไปว่ายายสวนทางกันหน่อยมา เขาแรกเขาดูท้องก็จะเน่า แยกก่อนแยกก่อน ใครมีอะไรก็ติดตามที่ ติดต่อท่านผอ.ประโยชน์นะโอ้ลูกนี้แทงรัดสวนมา หลอกมาเบี้ยว อัญมณีหลักดันมา เชือกไม่จับก็จับไม่ตีนะลูกนะ ไปสู้กันใหม่กลางเวที มาอัญมณีวางในแข้งซ้ายขวาบิวก็โต้สวนขึ้นอะไร มวยคู่นี้ถือว่าเป็นถูกคู่ฮะเอาล็อกที่สี่แล้วหวนย้อนกลับขึ้นมา1-2ของ บิวล็อก ไม่ชัดเจนเอาใหม่ กรรมการต้องแยกสับแล้วมาอัญมณีสืบก็หาบิวลอโต้สวนจังหวะเหมือนกันวางแข้งขวายังติดการ์ด ซ้ายของบิวล็อกมา หลบลงไปลงไปนะคู่ขึ้นมาใหม่ ติดตามเลยท่านผอ.บรรยงฮะเชิญฮะ
ดรหมอ
สู้กันสามฮะสามมา
สามยกสามยกคู่นี้
บิววางแข้งเหมือนกัน ซ้ายต่อยด้วยหมัดขวาเดินมาล็อก ดัน อัญมณีเอาได้ข่าวคนละดอกดันมาล็อกหนึ่งแทงด้วยเข่าขวาของบิว แยกก่อนแยกก่อนไม่ชัดเจนเอามา เมื่อการสอบแล้ว อันที่สองนะลูกนะ ไม่เอาเปรียบคนดูไม่เอาเปรียบผู้จัดไม่ประหยัดอาวุธไปว่ากันใหม่เชิญครับท่านผอ.
ยกสุดท้ายฝ่ายแดงอัญมณี ม.ทัศนัยหรืออัญมณีสิทธิ์ป้าดาว ฝ่ายน้ำเงินบิวสุธิดาส.พฤกษชาติครับ เป็นยกที่สามยกสุดท้าย ของมวยคู่นี้ ต่อยกันสนุก ต่อยทุกครั้งสนุกทุกที
ต้องเห็นใจน้องบิวนะเมื่อคืนนี้ก็ พบกับน้องแบมมาแล้ววันนี้ก็ มีโอกาสมาสู้กับอัญมณีเรียวแรงพละกำลังนั้นเมื่อคืนนี้ไปแล้ว5 ยกวันนี้มาต่ออีก3ไม่ใช่ไร8 ยก <laughs> โอ้ท่านพ่อประจงนะ
ครับ โอ้กันดี
ทีมสกัดเบลวางด้วยแข้งเมื่อคืนนี้ก็ต่อยมา วันนี้หัวยอดมาถูกผู้ปรับเก่าหลักดึงมาแยกแยกก่อนปล่อยมือ แฮ่ต้องเห็นใจนะเมื่อคืนนี้น้ำเงินเอาฟัดมาแล้ว ส่วนของผมวิสัยนั่นแหละมาวางด้วยแข้งขวาล็อกดึงมา เอาละ วางด้วยแข้งล็อกดึงมาแทง บุญธิดา เดินแล้ว1 2อัดแล้วเมื่อคืนขยำน้องแม่มาวันนี้ดวลกับอันเวอร์ยีดีตึงสองแล้วหนักไม่หนักดูอย่ากระพริบตาท่านผู้ชมมา สวนคืนของอัญมณี ดู เป็นกำลังใจให้ลุกขึ้นมาใหม่ อัญมณีเมื่อคืนนี้บิวอัดมาแล้วล่ะ5 ยกวันนี้มาต่ออีก3 ยก วันที่8 ธันวาก็ไปที่พลอยสังหารนะครับ
8 ธันวานี่เบลสุธิดาต่อยพลอยสังหารอยู่ที่อำเภอบ้านดุง นะครับ กรรมการชูไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับเบลสุธิดาส.พุทธชาติเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปเมื่อครบ3 ยก นะครับ